อีกหนึ่งวิธีถนอมแบตเตอรี่ iPhone ของเราให้ สุขภาพดี อึดทนนะครับ ไม่เสื่อมง่าย เขาตั้งค่ากันตรงไหนครับ ตั้งค่ายังไง ทุกคนอยากรู้ไหมครับ ถ้าอยากรู้ เราไปตั้งค่าพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกให้ทุกคนมาที่ หน้าจอมือถือและกดเข้าไปที่การตั้งค่าครับ เมื่อกดเข้ามาหน้านี้แล้วให้ทุกคนเลือกคำว่าแบตเตอรี่เห็นไหม กดเข้าไปเลยครับเมื่อกดเข้ามาหน้านี้แล้วให้ทุกคนเลือกหาคำว่าสุขภาพแบตเตอรี่และการชาร์จเห็นไหม กดเข้าไปเลยนะครับเมื่อกดเข้ามาหน้านี้แล้วให้ทุกคนดูที่ข้างล่างสุดนะครับ การชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่เห็นไหมให้ทุกคนมาเปิดปุ่มนี้ไว้นะครับเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้ การเปิดปุ่มนี้มันจะช่วยยังไงนะครับโอเคถ้าเราเปิดปุ่มนี้ไว้ เมื่อใดที่เราใช้งานแบตเตอรี่มาจากข้างนอกมาถึงบ้านอยากจะชาร์จแบตเตอรี่ เราก็ชาร์จเสียบปุ๊บทีนี้ ในระหว่างชาร์จนะครับถ้าสายไฟมันมีปัญหากระแสไฟมันมีปัญหาหรือเครื่อง iPhone ของเรามีปัญหาความร้อนมันเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้น iPhone เขาก็จะตัดการชาร์จไว้ที่แค่ 80% นะครับเมื่อเครื่องมันมีปัญหาความร้อนเพราะอะไร ถ้าเผื่อเขาไม่ตัดไว้ที่ 80% ถ้าปล่อยไป ร้อนมากขึ้นมากขึ้นมันอาจจะเป็นอันตรายต่อเครื่อง iPhone ของเราแล้วก็สุขภาพแบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้เรามาเปิดปุ่มนี้ไว้ iPhone เขาจะช่วยป้องกัน ตัดความร้อนเครื่องของเราได้เพื่อช่วยให้เราถนอมแบตเตอรี่และก็ บำรุงรักษาเครื่อง iPhone ของเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนมาเปิดปุ่มนี้นะ การชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ ทีนี้เราก็ชาร์จ iPhone ได้แบบสบายใจโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะร้อนเกินไปเป็นอันตรายต่อแบตและก็เครื่อง iPhone ของเรานะครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากทุกคนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมีความรู้อะไรมาฝากกันอีกก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย